เที่ยวเมืองนรกตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอน ท่องแดนตัดเอ็นแทะกระดูกนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตัดเป็นกรมีความว่า ทำการค้าให้ใหญ่โตกำไรดี ไม่กดขี่ไม่คดโกงเจริญได้ การพนันผิดศีลนั้นจริงไซ เสียหรือได้ไม่พึงกล่าวเป็นถาวร เวลาท่องนรกในวันนี้ ได้เวลาแล้วหยางเซินรีบขึ้นบนดอกบัวเร็ว ขอรับคำบัญชาเชิญท่านอาจารย์เริ่มออกเดินทางได้ ถึงแล้วลงจากดอกบัวเร็ว เบื้องหน้าคือนรกตัดเอ็นแทะกระดูก บนประตูคุกได้เขียนบ่งไว้แล้ว พัสดีและนายทหารก็ได้ออกมาต้อนรับเราแล้ว ขอแสดงความเคารพต่อท่านพัสดีและนายทหารทั้งหลาย ข้าพเจ้านายหยางเซินผู้เป็นศิษย์ได้ตามท่านอาจารย์มาเยี่ยมชมคุกของท่าน ขอได้โปรดให้ความสะดวกด้วยเถิด อาตมาพาหยางเซินมายังคุกของท่านในวันนี้ มาตามเทวองค์การให้แต่งหนังสือ เนื่องจากปัจจุบันนี้ศีลธรรมโลกมนุษย์ตกต่ำมาก นิยมแต่วัตถุเลยขาดการบำเพ็ญปลูกฝังจิตใจใฝ่ทางธรรม ต่างละโมบต่อทรัพย์สินเงินทอง โดยไม่เลือกที่จะหามาโดยวิธีใดๆทั้งสิ้นค่อยได้เงินมาก็แล้วกัน จะไม่มีการคำนึงถึงทำนองของธรรมและจิตสำนึกที่ดีงาม ที่พูดว่าจิตสำนึกที่ดีงามนั้นไม่มีราคาค่างวด นั่นเป็นที่น่าอนาจใจยิ่ง เนื่องจากสำนักเสียเหียงตึงเมืองไถตงแห่งชมพูทวีปได้รับเทวองค์การ รับการรับทรงประกาศธรรม เพื่อที่จะกู้คืนจิตใจที่เสื่อมทรามลงของผู้คน สร้างแต่งหนังสือธรรมเป็นการปลอบเตือนชาวโลก มีผลงานที่โชติช่วงรุ่งโรจน์มาก จึงได้รับคำชมเชยจากท่านเง็กเสียงองตี โดยประธานเทวองค์การให้แต่งเที่ยวเมืองนรกเป็นกรณีพิเศษ ให้อาตมาพานายหยางเซินท่องชมยมโลก เก็บเอาความจริงในโลกไปเผยแผ่ให้ชาวโลกรับทราบ วันนี้มาเที่ยวชมคุกของท่านก็ได้ความชี้แนะด้วย ท่านอาจารย์พูดได้หนักแน่นมาก ท่านทั้งสองตากตำลำบาก การรับเทวองค์การแต่งหนังสือนั้น เราได้รับสารแจ้งเหตุแล้ว เข้าใจดีโดยตลอด เชิญท่านทั้งสองตามข้าพเจ้าเข้าไปตรวจชมภายในเถิด พวกยมทูตช่างทารุณเสียจริงๆ ใช้มีดอันคมกริบตัดพันมือนักโทษให้ขาดลง แต่ละตนหวีดร้องเสียงแหบแห้ง แต่ร่างกายถูกมัดติดอยู่กับหลัก จึงไม่สามารถดิ้นหลุดได้ คุกนี้คือแดนตัดเอ็นแทะกระดูกนรกน้อย ยมทูตใช้มีดตัดฟันเอ็นบนมือของนักโทษให้ขาดก่อน แล้วก็แทะเอาเนื้อที่ติดกระดูกนั้นออกโยนให้พวกสุนัขเหล็กกิน ต่อจากนั้นจึงแทะกระดูกมือให้ขาด การรับโทษชนิดนี้ทรมานยิ่งนัก กระผมเห็นแต่ละวิญญาณโทษล้วนถูกลงโทษจนมีอาการสลบสลาย สุนัขดำที่อยู่ข้างๆก็ขบกิน เนื้อมือที่ถูกขูดออก สุนัขในโลกมนุษย์มักจะหากินแทะกระดูกก้างปลาตามใต้โต๊ะ แต่สุนัขที่กินเนื้อคนเพื่อยังชีพนั้นยังไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย ขอถามท่านพัสดีว่าสุนัขดำเหล่านี้มาจากแห่งใด พวกนี้เรียกว่าสุนัขเหล็ก มีเฉพาะในยมโลกเจาะจงกินแต่เนื้อมนุษย์อย่างชีพ เพราะเหตุว่ามันไม่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์จึงเรียกว่าสุนัขเหล็ก หากเป็นสุนัขของโลกมนุษย์ก็มีวิญญาณจิตผ่องใสมาก ดูแลเฝ้าบ้านและสัตย์ซื่อต่อมนุษย์ ปัจจุบันชาวโลกมักจะเลี้ยงสุนัขที่มีชื่อเสียงราคาแพง ความเป็นอยู่ก็เหมือนกับมนุษย์ จนขนาดนอนร่วมกับเจ้าของผู้เลี้ยง แต่สุนัขในแดนนรกมีความแตกต่างกันมาก เพื่อที่จะลงโทษผู้ที่ไร้จิตใจของมนุษย์ที่ไม่มีศีลธรรม ดังนั้นในยมโลกจึงเลี้ยงสุนัขเหล็กเพื่อกินเนื้อของมัน อันนี้เป็นการสนองตอบที่เรียกว่าใจหมา นั่นก็คืออันนี้แหละ ท่านพัสดีพูดเข้าทีมาก มนุษย์ที่ไม่มีจิตใจซื่อสัตย์และคุณธรรมแล้วเลวยิ่งกว่าสุนัขอีก ดูพวกวิญญาณโทษที่โดนทำโทษอย่างน่าเวทนานี้มิทราบว่าทำผิดในโทษฐานใด ฉันจะใช้พัดโบกให้สองสามตนตื่นขึ้น เพื่อสะดวกในการให้ตนเองเล่าเรื่องบาปที่สร้างไว้ ดูข้าแสดงความปาฏิหาริย์ แต่ละคนฟื้นสติขึ้นมาจริงๆด้วย กลับคืนตัวเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ขึ้นแล้ว ข้าพเจ้าจะปลดสามตนออกให้สารภาพต่อท่านหยางเซินเพื่อลงพิมพ์ในเที่ยวเมืองนรก ให้วิญญาณโทษตัวนี้รับสารภาพบาปกรรมที่ทำไว้ในแดนแดนมนุษย์มีอะไรบ้าง จึงตกลงไปยังคุกนี้รับการลงโทษ ฉันจะพูด ฉันจะพูด ฉันทุกข์ทรมานเสียจริงๆ แต่ลูกหลานของฉันไม่รู้ว่าฉันมาถูกทรมานที่ยมโลก คิดว่าตายแล้วก็แล้วกันไป ตอนฉันมีชีวิตอยู่นั้นทำการค้าขายผัก โดยความโลภอยากได้เงินมากก็เลยเล่นลูกไม้บนตาชั่ง เช่นชั่งหนึ่ง ของจีนมีสิบหกตำลึง ก็ชั่งให้เพียงสิบสองตำลึง ต่างๆนานา ในชีวิตการค้าขายมีการลักตัดน้ำหนักเสมอๆ แม้ว่าเคยได้ยินผู้คนพูดว่าการค้าขายควรตั้งอยู่ในทางยุติธรรมสุจริต ลักตัดไปครึ่งชั่ง ชาติหน้าต้องชดใช้ให้แปดตำลึง แต่ฉันก็ถือว่าเป็นลมโบกโชยผ่านหูเท่านั้น ไม่มีการสำนึกในจิตที่เป็นธรรมแม้แต่น้อย หารู้ไหมว่าเมื่อตายลงแล้ววิญญาณตกมายังยมโลก ต่อหน้ากระจกกรรมวิเศษใช้เอาความทุจริตปรากฏมาอย่างชัดแจ้งแจ่มใส ถูกยมบาลขุมที่สี่ตัดสินให้ตกเข้านรกตัดเอ็นแทะกระดูก นี่กำหนดสิบปี ทุกๆวันโดนทำโทษจากการตัดเอ็นและแทะกระดูก มือทั้งสองข้างโดนยมทูตเฉือนตัดดังผักปลา จะสำนึกได้ก็สายเสียแล้ว พ่อค้าแม่ค้าที่แดนมนุษย์ต้องค้าขายโดยสุจริตมีคุณธรรม อย่าเห็นแก่ได้เล็กได้น้อยชั่งตวงไม่ยุติธรรม แดนนรกจะลงโทษอย่างหนักมิผ่อนคลาย อภัยให้ยมพบาลท่านเกลียดคนชนิดนี้ยิ่งนัก จึงลงโทษเป็นพิเศษ ยมทูตก็ไม่ปราณีเมื่อสำนึกได้ก็สายเสียแล้ว ใครใช้ให้แกเล่นลูกไม้ในตาช่างเรา เวลานี้แดนนรกได้ยมทูตช่วยซ่อมความป่วยไข้ของมือทั้งสองข้างของแกแล้ว ให้คนที่สองรีบเล่าเรื่องของตนเองที่ทำการไม่สุจริตในแดนมนุษย์ให้ท่านหยางเซินแห่งสำนักเสียแห่งตึงแดนมนุษย์ฟัง ขอรับคำบัญชา เนื่องจากฉันอยู่ในแดนมนุษย์มีฐานะความเป็นอยู่ไม่สู้ดี และก็ไม่ได้รับการศึกษาด้วยก็เลยยึดอาชีพรับซื้อของเก่า แต่ละวันขี่สามล้อเก่าๆคันหนึ่ง เที่ยวออกรับซื้อของโบราณเศษเหล็กเศษกระดาษไปทั่วทุกทิศ เพราะเหตุเคยได้ยินพวกเดียวกันพูดว่าจะรับซื้อพวกเศษทองเหลืองของเก่าถ้าซื้อตามน้ำหนักจริงแล้ว จะมีผลกำไรน้อยต้องเล่นลูกไม้บนตาชั่ง คือเล่นกลกับตาชั่ง เวลาชั่งคนนอกเห็นว่าถูกต้องแล้ว แต่ว่าหากเป็นของหนักสิบชั่ง เวลาชั่งฉันชั่งเพียงเจ็ดชั่งเท่านั้น ผู้ขายของเก่ามักจะไม่เกี่ยงงอนอะไรมากนัก ขอให้ขายได้ก็แล้วกัน ในชีวิตโกงตาชั่งเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน เมื่อตายลงแล้วยมพบาลท่านโกรธมาก แต่ว่าฉันรับซื้อของเก่าไม่ยุติธรรม เสียศีลธรรมด้านการค้า ขณะนี้ถูกตัดสินให้อยู่ในคุกนี้สิบห้าปี ถูกทำโทษทุกวันโดยถูกพวกยมทูตรังแกข่มเหงสบประมาท ความทุกข์ยากนั้นไม่อาจพูดได้ ขอเชิญท่านหยางเซินแห่งเมืองมนุษย์ช่วยขอความเมตตาลดโทษแทนฉันด้วยเพื่อจะได้พ้นทุกข์โดยเร็วขอกราบลาครับ ท่านอาจารย์ครับ เมื่อมันได้พูดความจริงแล้วดูสารรูปที่น่าสมเพช เสื้อผ้าขาดวิ่นลุ่งลิ่งกับผมว่าอภัยให้มันบ้างเถิด เรารับเทวองค์การแต่งหนังสือเรื่องอื่นๆไม่ควรไปเกี่ยวข้อง ให้พัสดีจัดการก็แล้วกัน ตอนมีชีวิตมือไม่สะอาด เวลานี้ก็น่าใช้ยมทูตถลกหนัง ตัดเอ็นแทะกระดูก อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับซื้อขายแต่เป็นการตัดเส้นเอ็นปวดเสบ ลูกผู้ชายทำผิดแล้วต้องการรับโทษสิ อย่ามาขอร้อง เปลี่ยนคนที่สามรีบเอาเรื่องขาดศีลธรรมของแกในเมืองมนุษย์ให้ท่านหยางเซิงฟัง เพื่อสะดวกในการติดพิมพ์ในหนังสือเที่ยวเมืองนรกจะได้เตือนพวกนักการพนันแห่งโลกมนุษย์ ตอนอีฉันอยู่เมืองมนุษย์ สามีอีฉันรับราชการมีตำแหน่งที่ไม่ต่ำต้อยนัก เมื่อสามีไปทำงาน ลูกๆก็ไปโรงเรียนกันหมดอยู่บ้านว่างๆ หญิงข้างบ้านก็มาชวนไปเล่นไพ่แรกเริ่มนั้นอีฉันเล่นไม่เป็น หล่อนก็สอนวิธีเล่นให้ จึงค่อยๆเรียนรู้เล่นไพ่นกกระจอกและแล้วการเล่นการพนันทุกชนิดล้วนเล่นได้คล่องแคล่วมาก ถึงแม้ว่าจำนวนเงินที่ได้เสียกันไม่มากนัก แต่จากนั้นก็หลงใหลอยู่กับโต๊ะการพนันออกจากบ้านไปเล่นไพ่ตามสถานที่ต่างๆ ไม่มีเวลาดูแลอบรมบุตรธิดาหรือบ้านช่อง สามีได้ปลอบห้ามตักเตือนอยู่เสมอ ก็ไม่ยอมเชื่อฟัง ดังนั้นในครอบครัวจึงเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นเป็นประจำ สี่ปีก่อน อีฉันป่วยตายลงด้วยโรคหัวใจวาย ตกถึงยมโลกแล้ว ท่านยมบาลตัดสินให้มารับโทษในคุกนรกนี้ เหลืออีกครึ่งปีจะได้พ้นออกจากคุก ขอเตือนสตรีในโลกมนุษย์ต้องรักษาศีลธรรมแห่งสตรี ต้องดูแลบ้านช่องอย่าทำตามแบบอีฉันนี้ เมื่อตายลงไปแล้วไม่ต้องมารับโทษในที่แห่งนี้ มือทั้งสองข้างต้องถูกตัดเฉือน จึงโทษตัวเองทำไม่ดีในขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง แม่บ้านในครอบครัวลืมหน้าที่ ไปเที่ยวนอกบ้านทั้งเล่นการพนันทำให้สังคมเสื่อมเสีย เนื่องจากยังไม่มีการฉ้อกลหลอกลวงและยึดการพนันเป็นอาชีพ ยมบาลท่านจึงตัดสินลงโทษเธอในสถานเบา ขอถามท่านพัสดี ส่วนพวกนักเลงพเนจรที่อาศัยเปิดบ่อนการพนัน เปิดเล่นเฉพาะแต่ต้มตุ๋นโกงเงิน ไม่ทราบว่าไปทำการลงโทษอย่างแหล่งใด นั่นมิได้อยู่ในความควบคุมของคุกนี้ต้องส่งไปยังขุมที่เจ็ดนายยมบาลไท่โซอวงลงโทษหนัก ขอเตือนชาวโลกบรรดาที่มีความพึกดังกล่าวข้างต้น ต้องสำนึกกับใจกับตัวทันที และพิมพ์แจกหนังสือเที่ยวเมืองนรกปลอบเตือนชาวโลกแล้วโทษนั้นก็จะลบล้างลงได้ตายลงแล้วก็ไม่ต้องรับโทษที่คุกนี้ เพราะเวลาดึกแล้วเราเตรียมกลับสำนัก ขอบคุณท่านพัสดีที่ได้คำชี้แจงเราจะกลับสำนักแล้วล่ะครับ ขอลาก่อนครับ มิต้องมิต้องขอส่งท่านทั้งสองกลับ เจ้าหยางเซินรีบออกจากคุกเร็วเตรียมขึ้นมันดอกบัว กับผมได้นั่งเรียบร้อยแล้ว เชิญอาจารย์ท่านกลับได้ ถึงสำนักเสียเหียงตึงแล้ว หยางเซิงลงจัดดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม